ช่วง ไส้กรอกอร่อยไว้ใจเรา
สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่คนนี้เป็นเจ้าของรถพ่วงซาเล้งขายไส้กรอก คุณพี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อเถ้าแก่น้อยครับ
เถ้าแก่น้อยแล้วเนี่ยคนเนี้ย
เอ่อชื่อแบงค์ครับผม
ลูกชาย
ใช่ครับ
คุณพี่ซื้อไส้กรอก AFM ที่ร้านไหนครับ
เจนีครับเอ่อบางกอกเจรัชนีครับ
เจรัชนี อ่าอ่าอยู่จังหวัดอะไรครับพี่
ภูเก็ตครับครับผม
จังหวัดภูเก็ตขายไส้กรอก AFM เนี่ยมาเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ
เป็นเวลาห้าปีครับ
ห้าปีรวยยังครับพี่รวยยัง
ก็เงินเต็มกระเป๋าแล้วตอนนี้
เงินเต็มกระเป๋าซื้อบ้านซื้อรถได้แล้วใช่ปะ ใช่ป่ะพี่
กำลังจะซื้อ
กำลังจะซื้อแต่ว่าดาวไว้แล้วอ๋อนี่นะครับ AFM เนี่ยครับให้ให้พ่อค้านะครับ จากที่ไม่มีอะไรเนี่ยมาขายเนี่ยกำไรก็ดีนะครับ สโลแกนของเราก็คือไส้กรอก AFM อร่อยนะครับชีสเต็มคำถูกใจนะครับชีสเต็มคำถูกใจไก่ก็อร่อยนะครับก็อร่อยอร่อยนะครับ ซื้อไปขายก็กำไรดีนะครับ จากคนที่ไม่มีสตางค์ตอนนี้ก็พี่บอกตอบอีกตอบดังๆอีกทีที่ครับตังค์เยอะหรือยัง
ครับอ่าตอนนี้ถ้าเกิดถ้าใครยังไม่ไม่นั่นก็เชิญได้นะครับไส้กรอกผม
อ๋อ
รับประกันได้เลยครับอร่อย
รับประกันว่า
อร่อยครับถูกหลักอนามัยด้วยครับ
เป็น อ่าเป็นอาชีพได้ไหมพี่ เป็นอาชีพได้ไหม
เป็นได้เลยครับเป็นอาชีพได้เลย
โอเค ขอบคุณครับพี่อยู่จังหวัดอะไรพี่ตอบดังๆอีกทีนึง ภูเก็ตนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เย้ ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา